วันนี้มารดน้ำอะโวคาโดหนองกระจงครับ มาดูต้นอะโวคาโด หนองกระจงครับ ปลูกได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับ นี่ครับ ปลูกไว้ทั้งหมด5 ต้นด้วยกันนะครับ ต้นที่2กำลัง ต่อยอดครับอะโวคาโด ไปดูต้นที่3กันครับ ต้นที่3อยู่ด้านนี้ครับ เราเอาต้นมะละกอครับเป็นพี่เลี้ยงนะครับ เป็นพี่เลี้ยงนะครับ เราปลูกติดกับต้นมะละกอนะครับ ก็จะให้มะละกอนั้นเป็นพี่เลี้ยง ของอะโวคาโดนะครับนี่กำลังขึ้นนะครับกำลังต่อยอด ใช้ได้ครับ2 อาทิตย์นะครับ ใช้ได้ ก็วันนี้ มารดน้ำครับอะโวคาโดกันครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้อยู่ห่างมะละกอนิดหน่อยครับ เพราะว่ามะละกอต้น แม่นั้นตายไปแล้วนะครับ มาดูต้นที่5กันครับ ก็มะละกอต้นนี้ครับเป็นพี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยงใหญ่ นะครับอะโวคาโด แล้วก็มีมะละกอต้นเล็กอีกต้นหนึ่งครับ ไว้เป็นพี่เลี้ยง ก็ จะ รดน้ำ3 วันครั้ง4 วันครั้งนะครับ ก็จะบันทึกภาพไว้เป็น ไว้ดูเพื่อ เขาจะเติบโตยังไงนะครับ แล้วก็ บันทึกภาพไปดูว่าตัวนี้กำลังจะ ต่อยอดนะครับกำลังจะต่อยอดแล้วครับ ไว้ดูครับ อะโวคาโดหนองกระจง อำเภอวังน้ำเขียวนั่นเองครับ อันนี้ก็ถ่ายให้ดู นี่ครับมะละกอ <laughs> ก็ให้ผลผลิตดีครับ ให้ดูอะโวคาโดที่เราปลูกไว้แล้วครับ เราก็จะให้ นำท่านผู้ชมครับไปดูพริกนะครับ พริกที่ทิดเหลิมนั้นได้ปลูกไว้ที่ ไร่หนองกระจงเช่นกันครับ เรามาดูครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ 2563 ครับก็โอ้พริกกำลังให้ดอกครับกำลังให้ดอกให้ผล กำลังจะให้ผลผลิตครับ ก็โอเคแล้วครับพริก ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นักแต่ก็ ยังดีนะครับ เขาให้ ผลิดอก นะครับผลิดอกแล้วครับ ดอกเขากำลังจะให้ผลผลิตนะครับ ทิศหมานขออภัยครับทิศเฉลิมครับทิศเหลิมนะครับ มาปลูกไว้ เมื่อ 2 เดือนที่แล้วนั่นเองครับนี่ครับบริเวณที่ ปลูกพริกนะครับ ตรงที่มองเห็นนี่ก็เป็นกระท่อม ของหลวงปู่นะครับ ที่มาปลูกไว้ให้ ลูกๆหลานๆที่มาทำงานหรือว่ามา ช่วยงาน ไร่นะครับ ปลูก ผักปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับ ที่ไร่หนองกระจง ที่มองเห็นนะครับก็เป็น ข้าวโพดไร่ข้าวโพดนั่นเองครับ ก็ขอจบ ไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวอีสานคนโก้นะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เราจะได้ ผลิต วิดีโอหรือว่าถ่ายทำ สารคดี ที่น่ารู้ต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ